ทุกคน อันนี้เฮาเฮ็ดอีหยัง
ไปไปออกไปเลยเนาะ
ลาบปลาเหรอ ลาบปลา ลาบปลาตะเพียนด้วยจ้ะ นี่คือ
ปลาขาวปลาขาว
ปลาขาวเรา
โอ้วันนี้มันบ่ได้ถ่ายรูปมาเห็นมาให้เห็นเอาลงคลิปเนาะ
คือบ่เอามาหั่นจอย
ดอกไม้เดียวหูยกที่แม่ยางกับตลาดแม่ สีเหลืองว่าไม่ดอกไม้
เออต้ม ต้มน้ำก่อนใช่ไหม เอ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะคะ อ่า พอตอนเราได้ปลาฟักแล้วเราก็ลวกกับน้ำร้อน
เอาไป
เอามาดีกว่า
สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ทีนี้เราก็มาเบิ่งวิธีการปรุง
ลาบสุกแล้วครับ ลาบปลาขาวสุก
ใส่อะไรบ้าง
ได้เลยกู
กินสุก นั่งว่าท่าน
อุ้ยขึ้นไม่ได้ บุญน้องสุดเกียนเตา
อืม มันบังออกไปทางพี่
ถ่ายทำยัง ถ่ายยัง คุณคุณแล้วคุณบวบอ่ะ
พริกพริก
ที่เรียกคุณบวบไหมจำคุณได้ไหม
ใส่พริก
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพริกนี่ผู้มักเผ็ด
ใจวิ่งนะคุณชอบแบบ
ออกมาทางพี่
แป้งนัวครับขาดบ่ได้ผงชูรสเนี่ยใส่หลายแซ่บหลาย
ห่วย
แล้วแต่ผู้มักเด้อครับพอประมาณ
พอแล้ว ผงอันนี้มันอันนี้มากเลยนะมันบ่แม่นธรรมดาเดะ
อืม อืมนั่นล่ะใส่หลายแซ่บหลาย
ข้าวคั่ว
ขวดไหนเนาะ
ลาบปลาตะเพียน
ปลาขาวครับปลาขาวครับ
<laughs> บ้านเราเอิ้นปลาตะเพียนเนาะอา
ก็ขาวเลยล่ะ
ปลาตะเพียน
ก็มองไปเรื่อยเจ้า
โอ้ไปเรื่อยนี่
ใส่ข้าวคั่ว หอมๆ
ข้าวคั่วจักหน่อย นี่แหละบักนาวมาจักหน่อยเนี่ย มีหลายหน่วยเจ้าบักนาว ขาดว่าหั่นลืมน้ำปลาจักหน่อยยก ชิมก่อนเด้อครับ ชิมไหม
ช้าๆจ้ะ รอใส่ผัก
อืม สมจักหน่อย กับต้มขี้ปลาขาววันนี้สุดยอด ทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ นี่นะ หัวหยาดใส่มือเลยครับบ้านๆครับ
ไม่บีบก็บีบแม่มัน
อืมเหียเนาะ อืม
ยังไม่พี่แม่ เออ โอ้
ห้องให้หยังเก็บท้องติยังห้อง มาดะกินไม่เป็นแบบแซ่บ หิวข้าวแล้วติคืออยู่ห้อง
เราจะถ่ายทำเวลาท่านผู้ชมโอ้ไม่ใช่คือเคยไปไม่หน่อยเอาไกลกว่านี้
คนเข้ากันจักหน่อย ไอ้ที่เหลือบ่ค่อยเห็นดอกกินยามแลง เข้าค่ำ น้องเอ้ย
โอ้ น่ากินมากเลย
ไปชิมมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปกัน โอ้ยขอยากัน
เป็นยังไง
แซ่บแล้วเนาะน่าใส่หน่อย
หอมหวนๆเลย
นี่แหละ พอ ขั้นตอนสุดท้ายบัด รสดีจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเพิ่นว่า
ซีดแห้งๆจ้ะ เผาลิ้นฟ้าบ่ ต้มก่อน
นี่ก็แซ่บเหมือนกัน <laughs> อ๋อ คนเข้ากัน ยุงก็หลายหลายดอกยังบ่ยุงก็ได้
ลงอีกไม่เห็น เอาใส่ผัก
อืออืมยุงนี่ก็ได้
กัดอยู่คนเดียวเนาะ อาร์ตคนอื่นกัดไหม ฮะ กัดไหมเนี่ยมัน
เขาว่าน้องอาร์ตเขาเขาว่ากินเค็มยุงไม่กัดใช่ไหม
งั้น แต่กินนัวกินนัวนี่โอ้ยแสบแล้วหนูอ่ะ
โอ้ น่าทานมาก
อันนี้เราจะกินลาบป่ากัน
อยากขึ้นสู่ยิ่งใหญ่ มันเอาที่เป็น
กระจอด เดี๋ยวดีครับพี่น้องบัดใส่ถ้วย
จานมาใส่
มันเป็นอีดี
จาน
คนภาษาเบา
นั้น
อืม
เปรี้ยวปะเอาอีกเปรี้ยวปะ
อืมบ่เปรี้ยวเลย เดี๋ยวผงชูรส
เก็บเก็บจุบเก็บ
อื ม เอาเบิ่ง เอาอีก
เรื่อยเรื่อย
พอแล้ว
อืม เอาตักลง
สามตัวตัวน้อยๆเนาะพี่น้อง ใส่เครื่องเข้าไปมันก็หลายมันเอง
ปิ่ง
คันบ่พอหมอบ่แซ่บ
กูแพ้ว่ะ
พร้อมกับน้ำลำไยให้ครับ
ที่ที่เรือล่ะ
ลำไยมีและเด้อีลุงวิทย์มาให้มาสองขวดปุ่น
เนี่ย ที่สีธรรมดาเหรอ
แล้วแล้วบัดนี้
เสร็จแล้วจ้าทุกคน
ก็ว่า ทำทำไมเขียนขึ้นสีวะ
โอ้ได้น้ำลำไย
บอฮู้
นี่นะเล่นกระทะกับเข็มเพื่อชีวิต
ตายละ
ลำไย
สงสัยจะคงสนุกน่าดูเลย
นี่ เผาลิ้นฟ้ากินครับนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่เผาลิ้นฟ้านี่
เออ นี่คืออาที่กินกับเราลิ้นฟ้ากับหมากอะไร
นี่นี่เลี้ยฟ้าไม่ไหนไปเก็บมาเหรอ
นี่ละพักมาลิ้นฟ้านี่ละ
อาร์ตเอามาให้ไง
เจ๊จูบอกว่ามันไม่ขม
ดอ โอ้กัดกวบบัดดิง
เอ้าดาวเยอะ
จับ
ตายจ้อย
อ่า ขั้นตอนก็เป็นเช่นนี้นะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะทุกคน ลาบปลา กินได้ไหม อร่อยนะ
ได้
ชิมดูสิ เอาให้พี่เนมชิมดู
แม่หน่อยบอกไม่ส้มต้องเอามะนาวเอาน้ำส้มสายชูใส่อีก
หน้าปลาที่เราไปใส่อะไปเก็บอะ เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยอีกแล้ว โอ้โห ไทยบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เปอร์อร่อยทุกอย่างเลยเหรอ เราดูน้ำซุปนะทีเนี้ย
น้ำซุปเค็มไหม
สุดยอด
ตำข้าวเหนียวละ
แซ่บบ่
เปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมเนี่ย บอกว่าเปรี้ยวเนี่ย
ทีนี้ทีนี้ก็ไปทอดปูอัดมากินด้วยกันนะ ปูอัดหมดแล้วยัง
ตัวเองกินเปรี้ยวคนอื่นเขากินไม่เปรี้ยวกัน
ไม่ยุงกัดอ่ะ
มีคนเดียว
พูดไงไม่หน่อยจุดรุ่นแล้วนุ่น
มามา
เฮ้ย
นี่เลยอาหารของเรา
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องยายอำคาพาเพลินกับเขยหล่าพาแซบด้วยจ้า
ลูกชอบพ่อพืช
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวครับ
ไม่สุดใช่ไหม
อะไรไม่สุด ไม่ค่อยชอบรสเนี้ย
โอเค
นี่ค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
ที่เราจะได้กินวันนี้กันนะคะทุกคน
ชอบสีม่วง
สีม่วงเหรอ
สีม่วง
มีพริก
สีม่วงก็
ลิ้นฟ้า
ผมผมไม่ค่อยได้กินอ่ะมันมันอร่อยเกิน
แล้ว ก็
นี่ครับลูกโดด
<laughs> ผมไม่ค่อยได้กินมันไม่มีตังค์ซื้อ
ลูกโดดมะเขือ
ถ้าตอนไปยีมาได้กินอยู่
กินกับข้าวอร่อยๆ
วัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มไหน
กลุ่มที่บอส
โอเคค่ะ
โอ้มาตีเราเปล่าวะ
มาลูก